สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ แปด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ เคร้าช์โอเว่นแนะหงส์ให้ต่อสัญญาโม แล้วก็เรื่องของสรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม A B C D นัดสุดท้าย พร้อมแล้วไปฟังกันครับ ลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ หลังจากลิเวอร์พูลบุกไปชนะ เอ ซี มิลานในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม โดยทำประตูทั้งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และดีว็อก โอริกี้ ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถเก็บแต้มได้ สิบแปด คะแนนเต็มในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และเจอร์เก้น คล็อปป์ได้มีการแสดงความเห็นไว้ว่า แน่นอนว่าผมภูมิใจมากเลยจริงๆ โดยเฉพาะในเกมนี้ เราจัดตัวมาแบบนี้เพราะต้องการเอาชนะนั้นคือความสัตย์จริง เราต้องการผู้เล่นที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์แบบที่สุดลงสนาม เราต้องการความกระหายอย่างแท้จริง มันคงไม่มีอะไรที่ทำให้ผมแฮปปี้ไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าฟอร์มของเด็กๆทุกคนมันแจ่มแจ๋วซะเหลือเกิน พวกเขาเจ๋งจริง มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด นัดนะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม เราบุกดี รับดี และมีวินัยกับเกม เคร้าช์โอเว่นแนะหงส์ให้ต่อสัญญาโม มาที่ปีเตอร์ เคร้าช์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลแนะให้ควรเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่อง แถมยังพาทีมบุกชนะ เอ ซี มิลาน สองต่อหนึ่ง เกม โดยปีเตอร์ เคร้าช์ได้กล่าวต่อ บี ที สปอร์ต สื่อกีฬาของอังกฤษไว้ว่า เขาไม่เคยผ่อนเครื่องเลย ที่จริงลิเวอร์พูลสามารถเล่นแบบสบายๆก็ได้ แต่พวกเขาก็มาทำอย่างนั้น แล้วก็จบสกอร์ของเขาในจังหวะนั้นมันก็ดีมากๆ ตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นไม่ว่าคนที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดคนต่อไปจะเป็นใคร เขาก็ควรที่ได้รับเงินมากกว่านั้น ส่วนไมเคิล โอเว่นเองได้กล่าวกับสื่อเช่นกันไว้ว่า นี่เป็นสัญญาณระดับที่จะให้เงินก้อนงามฉบับสุดท้ายในอาชีพการเล่นของเขาแล้ว ตอนนี้มันมีที่ไหนที่จะน่าไปสำหรับเขาอีกหรอ ฟุตบอลสเปนกำลังเจอปัญหาอย่างหนัก ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันซับซ้อนและต้องใช้เวลาในการที่จะสะสางได้ สรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม A B C D นัดสุดท้าย จบกันไปแล้วยูฟ่าเมื่อคืนที่ผ่านมารอบแบ่งกลุ่มประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะคลับบรูซ สี่หนึ่ง แอตไลป์ซิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง เอ ซี มิลานแพ้กับลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสอง ปอร์โต้แพ้กับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งต่อสาม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะเบเลซิก ห้าศูนย์ อาแจ็กซ์ชนะสปอร์ติ้งลิสบอน สี่สอง เรอัลมาดริดชนะอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ และชาโตโดเนตเสมอกับเชอริฟ หนึ่งหนึ่ง โดยทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอัปเดตล่าสุดก็จะมี เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอตเลติโกมาดริด บาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด เปแอสเช อาแจ็กซ์ สปอร์ติ้งลิสบอน ยูเวนตุส และอินเตอร์มิลาน หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ